โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ 167 หมู่ 4 ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ภูเขาสูงทุรกันดาร ห่างไกลความเจริญ ล้อมรอบไปด้วยป่าสนธรรมชาติ โรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้การบริหารงานโดย นายภานุรังสี คงธนกฤตกร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 โรงเรียนมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 15 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 238 คน นอกจากโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ จะเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 แล้ว โรงเรียนยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ปัจจุบัน โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ได้จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน ตามแนวนโยบาย 3 เสาหลักให้มั่นคง ได้แก่ 1. ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ 2. ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ 3. ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม 5 กลยุทธ์การพัฒนาของโรงเรียนกองทุนการศึกษา ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลยุทธ์ที่ 3 การสร้างภูมิคุ้มกันพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ 3 กลยุทธ์ การพัฒนาตามแนวนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 6 การพัฒนาคุณภาพชีวิต อนุรักษ์วิถีชนเผ่า และสิ่งแวดล้อม กลยุทธ์ที่ 7 การมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการศึกษา กลยุทธ์ที่ 8 การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2566 โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสมรรถนะตามหลักสูตร พัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะอาชีพ จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการอนุรักษ์วิถีชนเผ่าและสิ่งแวดล้อม ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบกัลยาณิวัฒนาโมเดล โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนหลัก 4 ข้อ คือ ขับเคลื่อนด้วยศาสตร์พระราชา กระบวนการมีส่วนร่วมของสังคม เสริมสร้างพัฒนาศักยภาพครู สร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา ส่งผลต่อผู้เรียนดังนี้ 1. มีสุขภาพชีวิตดี 2. มีทักษะชีวิต 3. มีทักษะวิชาการ 4. เกิดงานอาชีพ 5. เป็นคนดีในสังคม ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นหลักในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษาทั้ง 8 ข้อ โดยโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนตามโมเดลกัลยาณิวัฒนาสร้างสุข ขับเคลื่อน 5 ประเด็นดังนี้ 1. นักเรียนเป็นสุข 2. โรงเรียนเป็นสุข 3. สภาพแวดล้อมเป็นสุข 4. ครอบครัวเป็นสุข และ 5. ชุมชนเป็นสุข ซึ่งมีกิจกรรมทั้ง 5 ประเด็น ส่งผลให้เกิดกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม ดังนี้ โครงงานปณิธานความดี ทำความดีเริ่มที่ใจเรา กิจกรรมปลูกผักเพราะรักเธอ กิจกรรมปิ่นโตปันสุข ใส่ใจรักสุขภาพ และยังมีกิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงงานคุณธรรมแต่ละห้องเรียน รวมไปถึงกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ เป็นสถานศึกษาดีเด่นระดับภาค ในการพัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ภายใต้โครงการ TFE Team for Education ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบเยาวชนพลเมือง ภายใต้โครงการเยาวชนพลเมือง ประจำปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ เป็นองค์กรที่ได้ร่วมดำเนินงานองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบ เพื่อขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่ สู่จังหวัดคุณธรรม ตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการจิตอาสา แบ่งสรรปันสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 โครงการมหกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเยาวชนเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับการประเมินเพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 ประเภท โรงเรียนคุณภาพของชุมชนระดับดีเด่น วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564